สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่สนามแตกแน่ๆเจ้าบ้านจัดเต็มนะครับแฟนบอลเวียดนามแห่ซื้อตั๋วเข้าชมเกมศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสอง นัดที่พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับทีมชาติไทยในรอบชิงชนะเลิศที่มีทั้งหมดราว สี่หมื่น ที่นั่งหมดเกลี้ยงภายในไม่ถึงกี่ชั่วโมงเองนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าสนามแตกแน่นะครับเดือดแน่นอนแฟนบอลเวียดนามแห่ซื้อตั๋วนัดชิง เอ เอฟ เอฟ หมดเกลี้ยงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองตั๋วผีทะลุ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้ว โดยสำหรับนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสอง จะระเบิดแข่งกันในนัดแรกที่สนามกีฬาแห่งชาติมิดินส์ในวันที่ สิบสาม มกราคมตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งตามเวลาท้องถิ่นนะครับก่อนที่จะกลับมาฟาดแข้งนัดที่สองที่ประเทศไทยของเราวันที่ สิบหก มกราคมตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งเหมือนกันนะครับโอ้โห ท่านผู้ชมครับขนลุกสนามแตกแล้วนะฮะโอ้โหขายบัตรไม่ถึงชั่วโมงเนี่ย สี่หมื่น ใบเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหคือเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือพื้นสนามนั่นเองนะครับพื้นสนามของเวียดนามนี่ห่วยแตกจริงๆนะครับท่านผู้ชมก็เรามาลุ้นกันนะครับนัดแรกวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งเวียดนามเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับก็อย่าประมาทนะครับทัพช้างศึกของเรา ไทยยืนยันไปแข่ง ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันออกวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้จนถึงวันที่ สอง เมษายนโดยเตรียมปรับโปรแกรมไทยลีกโดยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับได้ทำการยืนยันจากสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียตะวันตกให้ทีมชาติไทยของเราเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกหรือ ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ตามที่ได้ส่งจดหมายเชิญมาก่อนหน้านี้และทางสมาคมกีฬาฟุตบอลได้แสดงความสนใจเข้าร่วมในฐานะทีมนอกภูมิภาค โดยพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าทางสมาคมและทีมงานสตาฟโค้ชได้มีการประชุมกันอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับทีมชาติไทยของเราก่อนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์แมตช์สำคัญอาทิการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรวมถึงฟุตบอลเอเชียคัพรอบสุดท้ายที่จะแข่งขันช่วงหลังจากนี้ไปโดยทางสมาคมแจ้งความสนใจส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลรายการ ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ Championship ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ระหว่างวันที่ ยี่สิบ มีนาคมถึงวันที่ สอง เมษายน ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ซึ่งทาง ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ได้ส่งหนังสือยืนยันสิทธิการเข้าร่วมหรือว่าส่งเทียบเชิญระเบียบการแข่งขันและโปรแกรมการแข่งขันให้กับทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วเพื่อดำเนินการขั้นต่อไป และจากนี้นะครับได้มีการมอบหมายบริษัทไทยลีกดำเนินการประสานกับสโมสรสมาชิกเพื่อปรับโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกให้สอดคล้องและเหมาะสมสำหรับการเตรียมทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลรายการดังกล่าวซึ่งผมเชื่อว่าฟุตบอลรายการนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทีมชาติไทยของเรารวมถึงนักเตะไทยที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้อย่างมากโดยสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ถึงวันที่ สอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยการแข่งขันนอกจากทีมชาติไทยก็มีอีกถึง สิบเอ็ด ชาติเข้าร่วมการแข่งขันก็ประกอบไปด้วย บาเรน อิรัก จอร์แดน คูเวต เลบานอน โอมาน ปาเลสไตน์ กาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย ซีเรีย ยู เอ อี และเยเมน โดยไม่มีเวียดนามนะจ๊ะ โดยการจับฉลากแบ่งสายจะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้ นอกจากนี้แล้วในการแข่งขันยังถูกจัดให้อยู่ในระดับฟีฟ่าที่หนึ่งเพื่อนับเป็น เอ แมท และต้องลงทะเบียนนักเตะถึง สามสิบ วันก่อนการแข่งขัน โดยจะมีคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งยังมีผลต่อการจัดอันดับแรงกิ้งเพื่อจัดถัวในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีกด้วย รวมถึงฟุตบอลเอเชียคัพรอบสุดท้ายในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป คลิปสะพัดกลุ่มกองเชียร์ไทยกลุ่มหนึ่งพยายามรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ ประณามกองเชียร์ ยังไม่จบนะครับคนหลังจากจบเกมนะครับรอบรองชนะเลิศที่ไทยเอาชนะมาเลเซียไป สามศูนย์ นะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาโดยแฟนบอลไทยขอประณามกลุ่มกองเชียร์หนึ่งกลุ่มของไทยและมีคลิปพยายามรุมทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่บาดเจ็บเพียบเพื่อบุกเข้าสนามแถมจุดพลุแฟร์สร้างความปั่นป่วนไม่เลิกและควรเด็ดขาดหรือสั่งแบนห้ามกลุ่มดังกล่าวเข้าเชียร์ไปเลย เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ดราม่าถึงกลุ่มกองเชียร์กลุ่มหนึ่งบนโลกออนไลน์เป็นวงกว้างกับควันหลงหลังจากจบเกมในฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง รอบรองชนะเลิศนัดที่สองที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมเมื่อวันอังคารที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาในแมตช์ที่ทีมชาติไทยเปิดบ้านเอาชนะมาเลเซีย สามศูนย์ เราเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนเกมที่จะเริ่มต้นขึ้นกลุ่มกองเชียร์กลุ่มหนึ่งได้จุดพลุแบบโคมไฟจากข้างนอกสนามเข้ามาภายในสนามทำให้เกิดควันโขมงในช่วงที่นักเตะทั้งสองทีมลงวอร์มร่างกายกันแถมช่วงท้ายเกมก็ได้มีการจุดพลุแฟร์และโยนเข้าไปในสนามอีก เคสต่อมามีคลิปวิดีโอเผยแพร่ซึ่งมีกลุ่มกองเชียร์ได้เข้าไปทำร้ายร่างกายการ์ดบริเวณโซนเอสเพื่อบุกเข้ามาในสนามเนื่องจากไม่พอใจในการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ถึงขั้นมีการทำร้ายร่างกายจนมีรายงานมาว่าเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บหลายคน จากสองกรณีดังกล่าวทำให้แฟนบอลชาวไทยไม่พอใจกับการกระทำของกลุ่มกองเชียร์ช้างศึกกลุ่มนี้มากๆถึงขั้นขอประณามกับการกระทำแบบนี้เพราะเป็นการสร้างความเสียหายและอาจส่งผลกระทบต่อวงการฟุตบอลไทยสืบไปในอนาคต ทั้งนี้แฟนบอลชาวไทยบางส่วนยังแสดงความคิดเห็นว่าฝ่ายดูแลที่เกี่ยวข้องควรจะมีการลงโทษขั้นเด็ดขาดหรือห้ามกลุ่มกองเชียร์กลุ่มนี้เข้าสนามอีกรวมถึงการเพิ่มมาตรการและเพิ่มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเฝ้าระวังให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วย แฟนช้างศึกหายห่วงธีรศิลป์แดงดานะครับเจ็บไม่หนักพร้อมซดเวียดนามอย่างแน่นอนเจ็บไม่หนักหลังจากที่มุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยมีอาการบาดเจ็บลงเล่นได้แค่ครึ่งเดียวใน สี่สิบห้า นาทีแรกก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกไปในเกมรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองของศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง เกมถล่มมาเลเซีย สามศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาล่าสุดมาโน่ โพลกิ้งกุนซือทัพใหญ่ของช้างศึกก็ได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของหอกในวัย สามสิบสี่ ปีแล้วว่าการบาดเจ็บของธีรศิลป์แดงดาบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อขาก็ต้องเช็คกันอีกทีแต่ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเจ้าตัวพร้อมเดินทางไปที่เวียดนามกับเราด้วยอย่างไรก็ตามเราก็ยังมีอดิศักดิ์ไกรสอนที่ทำผลงานได้ดีในเกมวันนี้อยู่ ตอนนี้ทัพช้างศึกมีกำหนดการการเดินทางออกจากท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิเพื่อไปยังประเทศเวียดนามโดยสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์เที่ยวบิน วี เอ็น หกแปดสองสอง ในวันพุธที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบหกจุดสี่ศูนย์ นาฬิกาโดยสำหรับเกมรอบชิงชนะเลิศนัดแรกจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคมนี้โดยเวียดนามจะเปิดบ้านมีดินสเตเดียมพบกับทีมชาติไทยโดยนัดที่สองนะครับจะเตะกันที่บ้านของเราในวันจันทร์ที่ สิบหก มกราคมนี้ทีมชาติไทยจะกลับมาเล่นในบ้านดวลกับเวียดนามซึ่งทั้งสองนัดจะแข่งขันกันตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบเอ็ด มกราคม